มาผมเสียสละเอง
เฮ้ย
ไป
อย่าเพิ่งไปเล่นนะรอเพื่อนไปก่อนนะ เฮ้ยเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย นนท์มึงเอาให้กูดิมึงเห็นข้างในใช่ปะ ปืนล้ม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 พี่นนท์ทำดิ
ขับผ่านที่เป็นเสียงบิน
น้อง
มีคนเดียวไม่มี
จะไต่
นี่เพื่อนใครเนี่ยเอาไปด้วยดิเนี่ย
ขนสีอะไรขนสีอะไรพี่ขนสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
ใช่ปะ
พี่วิตายปะเนี่ย เพื่อนเราตายตรงไหนเนี่ย
นะอย่าเพิ่งไปเล่นนะรอเพื่อนไปก่อนนะ
ไหนอ่ะรีไว
ต้องพี่ต้องท่อเลยม่วงคูณสอง
กี้พี่ไปไหนเนี่ย
ขอกูขอโทษกูลืมมึงกูมาไกลแล้วด้วย รถไหม
มาเลย
มาเล่นตรงสะพานก่อนมาเล่นตรงสะพานก่อนมาเล่นตรงสะพาน
โอ้ย frame rate ตก
เอ้ยไม่ใช่สะพานลงมา
frame rate ตก ในความที่เป็นเอวาลิน
ของเกินไปไหม
อยากก่อนหนูอยากเล่น
พี่
อยากเล่นก่อน
เฮ้ยเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย นนท์มึงเอาให้กูดิมึงเห็นข้างในใช่ปะ ปืนล้ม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 พี่นนท์ทำดิ ไปครับ ลบเลยลบเลย
ทำไม
บอสเขาถีบไม่ได้
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเลยดิ กลางตรงกลางตรงกลางตีเลยตีเลยแทงยาวเลยใครแทงยาวเลยแทงยาวเลยมันไม่ใจมาไม่ใจมาสวยแก๊นอย่างนั้นอ่ะ
ชุบ ปัดชุบ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้มินโฮ
ชุบ
ไหนพี่
ปัดชุบ ปัดชุบ ปัด ปัดชุบ
ชุบเว้ยไปละ
เยอะชิบหาย
เขาวิ่งขึ้นมาจากสะพานนะเขาชุบอยู่อะ
ตรงไหนตรงไหน
บนสะพาน
เป็นอะไรเป็นอะไรตรงกลาง
ชุบบอส ถ้าบอสขอลิง บอสอย่าเพิ่งไปนะ บอส
มาผมเสียสละเอง
เฮ้ย
ไป โอ้โหใครบ้าง
ไม่ถึง
ข้างล่างเลยได้ปะ
กัดขึ้นมากัน
ปริศนาปะไอ้สามท่อไปไหมไปปะ เป็นฟอร์ดแม่งรีบ
Baby like I feel good โยกไปตามแบบมา groove ไม่ต้องไปสนมันเป็นยังไงแค่ปล่อยไปตามหัวใจ Baby feel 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 feel.